ก็จะมีอันนี้โอ้โห ตอนแรกนึกว่าเป็นพลาสติกของจีนแต่ หนักเอาเรื่อง หนักเอาเรื่องครับโอ้โห โอ้โหหนักเอาเรื่องอยู่นะเอาจริง นี่มีกระเป๋าแถมด้วยนะ เผื่อจะต้องพกพาไปไหน เอ้ยแต่ของหนักนะ มันหนักนะเอาจริง โอเคต่อไป เราจะมาดูพระเอกของเรากัน โอเคก็สวัสดีทุกท่านนะครับท่านกำลังชมอยู่กับ ไมโครโฟนใหม่ผมเองครับ นี่อันนี้ผมสั่งซื้อที่ Lazada ครับ ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็แกะกล่องก่อนนะครับ โอเคครับหลังจากที่แกะกล่องพัสดุแล้วครับก็ที่ผมซื้อมาคือ ไมโครโฟน Audio-Technica AT2020 ครับ ก็ราคาปกติที่ 3,200 บาทแต่ ผมซื้อมาลดเหลือ 2,500 กว่าบาทครับ ก็ถูกอยู่นะ นี่มีไมโครโฟนแล้วก็มี pop filter แถมมาด้วยนะครับนี่ประมาณนี้ครับ แล้วก็มีใบนี้แถมเผื่อแบบ เผื่อมีปัญหา จะได้เปลี่ยนใหม่ได้ประมาณนั้นนะ โอเค งั้น มาลองแกะกล่องดูกัน ว่าข้างในมีอะไร งั้นดูในตัว pop filter ก่อนแล้วกันนะ อันนี้คือที่เขาแถมมานะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ก็จะมีแค่นี้นะครับ โอเค อ๋อจริงๆผมก็ซื้อขาตั้งไมค์ไปด้วยนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ ผมซื้อมาที่500กว่าบาทนะ ซึ่ง ของถึงก่อนเดี๋ยวค่อยประกอบไมค์ให้เสร็จกันเดี๋ยวค่อยให้ดูนะครับ ต่อไปก็ดูตัวพระเอกของเรากัน นะ ซึ่งไอ้ที่ผมซื้อมาก็เป็นรุ่น XLR นะครับ นี่ โอ้มีใบนี้ด้วย เปิดมามีใบนี้แล้วก็คู่มือการใช้งาน แล้วก็ แผ่นนี้ แล้วก็มีกระเป๋านี่ด้วยครับ ปึ๊บ ก็จะมีอันนี้โอ้โห ตอนแรกนึกว่าเป็นพลาสติกของจีนแต่ หนักเอาเรื่อง หนักเอาเรื่องครับโอ้โห โอ้โหหนักเอาเรื่องอยู่นะเอาจริง นี่มีกระเป๋าแถมด้วยนะ เผื่อจะต้องพกพาไปไหน เอ้ยแต่ของหนักนะ มันหนักนะเอาจริง โอเคต่อไป เราจะมาดูพระเอกของเรากัน ก็ นี่เลย นะครับ โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกตกคีพังน่าจะพังน่าดูนะครับนี่ อันนี้คือตัวพระเอกของเราก็เป็นประมาณนี้ครับ นี่เป็นแบบ XLR นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปประกอบกันนะครับไป โอเคก็ตอนนี้มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับ คือ ไม่สามารถ เอาอันเนี้ยไปใส่อันนี้ได้ครับ นี่เป็นอย่างนี้ครับ โอ้ยตกตกตกใจเย็นๆตีได้มือบนโต๊ะครับ ก็ รูเนี่ยเล็กเกินไปนะครับอันนี้มันใหญ่ นะครับผม นี่ก็ใหญ่แบบนี้ ก็ตอนแรกนึกว่าผมจะเสียตังค์ฟรีซะแล้วตั้ง อันนี้เป็นตั้งประมาณ 500-600 กว่าบาทนะครับที่ผมซื้อมาเป็นอันนี้ นะครับ แล้วก็ผมก็ค้นพบวิธีแก้ปัญหาคือ จริงๆ ไอ้ตรง อันนี้กับส่วนเนี้ยมันแยกกันครับ ก็ทำการแงะอันนี้ออกไปนะครับ นี่แงะกันนี้จริงๆตอนแรกมันแน่นมากครับก็ต้อง ออกแรงดึงหน่อยนะครับ แบบนี้นะครับผม แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับนี่มันจะออกมาแบบนี้นะครับ นี่จะมีรูโบอย่างนี้ก่อน จะไม่ได้เป็นรูโบแบบนี้ครับ ก็ให้ดีก็ซื้อขาตั้งไมค์แบบ รองรับรุ่นของมันดีกว่าครับ แต่ด้วยความที่ผมชอบเป็นแบบขาตั้งมากกว่า ถ้าให้ผมซื้อเป็นแบบแขวนแบบนั้นก็ อันนั้นก็มันเกะกะโต๊ะไงนะครับ แล้วก็แบบนี้พอดีเดะเลยนะครับ ตอนแรกนึกว่าผมจะเสียตังค์ฟรีแล้วนะ โอเคแน่นแน่นพอดี นะครับ นี่ก็เป็นประมาณนี้ นี่มันก็จะใส่พอดี พอดีเลยนะ โอเคครับก็ตอนนี้ประกอบไมค์เสร็จแล้วครับ นี่ รูปร่างก็มันก็เป็นประมาณนี้ครับ นี่ผมไม่น่าจะได้ใช้ตัว pop filter ที่แถมมากับไมค์นะครับ เพราะว่าผมมีอันนี้อยู่ครับ ยังใช้ดีๆอยู่ก็เลยใช้นี้ดีกว่านะ นี่ไมค์ผมก็ประมาณนี้ นะครับ นี่แน่นมาก เอาจริง แน่นจริงครับ ซึ่งเดี๋ยวจะเทียบกับไมค์เก่าผม นะครับ นี่ก็ตามราคาแหละนะ ไมค์ตัวเก่าผมที่ใช้ แคสเกมนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ พลาสติกปกติธรรมดาครับ ก็ตามราคานะครับ นี่เพื่อไม่ให้คลิปสั้นเกินไปเดี๋ยว จะพาไปรีวิวโต๊ะคอมไปด้วยนะ ก็เพิ่งจัดโต๊ะคอมมาได้ไม่นานนะครับ นี่ก็โต๊ะคอมผมก็เป็นประมาณนี้ครับ นี่มีทั้งลำโพงมอนิเตอร์ หูฟังมอนิเตอร์ ก็ลำโพงมอนิเตอร์ผมซื้อมาประมาณ 2,700 2,800 ครับ ถ้าทำได้ ก็ผมเคยทำคลิปรีวิวอยู่นะครับ ส่วนหูฟังมอนิเตอร์อันนี้ไม่ได้ทำคลิปรีวิวครับ ก็ยี่ห้อเดียวกับไมค์นี่แหละ อันนี้ซื้อมา 3,500 นะครับ แล้วก็ มี Audio Interface ก็ ผมซื้อเมื่อปีที่แล้วครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับ อันนี้เป็น mini piano ครับ อันนี้จะปรับเตี้ยมาหน่อยเดี๋ยวพอจะใช้เดี๋ยวปรับสูงขึ้นนะครับ ก็โต๊ะคอมผมก็เป็นประมาณนี้ครับ ก็ถ้าเกิดดูจากภายนอกก็ ดูสวยงามอยู่แต่ เดี๋ยวต้องเก็บสายหน่อยนะ ด้านหลังสายนี่แบบ โลกมาก นะครับ โอเค เดี๋ยวไป test เสียงกัน ไป โอเคครับก็อันนี้เป็นการ อัดจากเสียงโปรแกรม Pro Tools ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับการ ตัดสินใจของท่านผู้ชมนะครับ ก็เสียงประมาณนี้ครับ ซึ่งในความคิดส่วนตัวผมก็ ถือว่าแบบดีกว่าอันเก่าครับ ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำ นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับ โอเค งั้นไปที่ โปรแกรม Action กันเลยครับ ไป โอเคก็อันนี้ก็จะเป็นการอัดจากโปรแกรม Action นะครับ เสียงก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ ก็ เสียงก็อาจจะแบบ drop คุณภาพจากโปรแกรม Pro Tools นะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นโปรแกรมอัดเกมไง ไม่ใช่โปรแกรมแบบอัดเสียงโดยเฉพาะนะ เสียงก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมที่จะตัดสินใจซื้อก็ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ก็ผมปรับเป็น 48 Hz เรียบร้อยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ก็เสียงขึ้นอยู่กับ Audio Interface เรานะครับ โอเค ถ้างั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับแล้วก็รีบกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ถ้ามีอะไรมาคอมเมนต์ใต้คลิปที่ได้รับนี้ก็ลาไปก่อนครับ จริงๆผมก็อยากอัดดนตรีอยู่แต่ เสียงโดนลิขสิทธิ์ ก็เลย แค่แบบเสียงพูดดีกว่านะครับ เพราะว่าเสียงโดนลิขสิทธิ์ด้วยนะ ขอลาไปก่อนครับบาย